สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ธนภรนะคะ หมอดูไพ่ยิปซีนะคะ ถามเรื่องไพ่ยิปซีถามอาจารย์ธนภรนะคะ จะดูดวงถามอาจารย์อาจารย์ธนภรนะคะไพ่ยิปซีนะคะ รับรองรับประกันมั่นใจอะค่ะว่าสามารถตอบคำถามได้ สามารถที่จะเคลียร์คำถามได้นะ ให้ตรงกับคำถามนะคะ ถ้าไม่รู้จะติดเอาไว้ แต่ถ้ารู้ก็จะตอบนะอ่ะเป็นอย่างนี้ละกัน แต่ไม่เคยติดใครนะอ่ะมาเริ่มกันที่ไพ่สำรับเดิมนะคะ ก็คือสำรับที่เป็นคำทำนายของแม่มดนะคะอาจารย์ชอบแม่มดมากเลยชอบชอบนะคะ Witchy นะคะ Witchy Tarot Witchy Tarot นะคะ อันนี้นะคะก็คือสำรับนี้เองนะคะ สวยเนาะสวยงามอ่ะสวยมากเลยสาวทรงเสน่ห์เห็นไหมคะนี่คือแม่มดนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ เมื่อวานเราเราดูถึงไพ่ใบที่เป็น The Fool นะคะที่เป็นศูนย์เริ่มต้นด้วยศูนย์นะคะจำไว้เลยนะคะว่าไพ่ยี่สิบสองใบ major นะคะจะมียี่สิบสองใบเริ่มนับจากศูนย์ ศูนย์ก็คือ The Fool นะคะซึ่งมักจะทายกันว่าโง่แต่จริงๆไม่ได้โง่นะไม่ใช่โง่นะคะอย่าทายว่าโง่นะอืมเรามาดูไพ่ใบนี้ไปต่อไปนะคะวันนี้เราจะมาดูไพ่ใบนี้กันใบนี้คืออะไรคะหมายเลขสามนะคะตัวเลขนะคะอันนี้คือตัวเลขโรมันนะตัวเลขโรมันหนึ่ง สอง สาม หนึ่งขีดก็คือหนึ่ง สองขีดก็คือสอง สามขีดก็คือสามนะคะสามนะคะเลขสามนี่คืออะไรคะเลขศูนย์ก็คือ The Fool นะคะเลขหนึ่งก็คือ Magician เลขสองก็คือ High Priestess เลขสามก็คือ Empress เลขสี่ก็คือ Emperor นะคะใบนี้ก็คือเป็น Empress นะคะ Empress เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเป็นรูปทรงของราชินีนะคะฮารุฮาราสวยงามนะคะหรืออยู่ในทุ่งหญ้าทุ่งข้าวนะคะแต่สำหรับไพ่ที่เป็นสำรับ Witchy นะคะ Witchy Tarot นะคะจะเป็นรูปของแม่มดก็ตามที่บอกแล้วว่าตัวละครนะคะก็คือแม่มดผู้ที่สื่อออกมาคือแม่มดเพราะฉะนั้นแม่มดทรงเสน่ห์เห็นไหมคะสวยงามนะคะมือถือดอกไม้ยังบอกถึงความสบายใจอารมณ์ดีอารมณ์สดใสอารมณ์มีความสุขนะคะสาวสวยอายุเป็นพันปีร้อยปีแต่ก็ยังสวยงามงดงามอยู่ผิวพรรณผุดผ่องเห็นไหมคะรูปร่างสวยสะอดสะองหนังสือวางที่อยู่บนตักก็คือหมายถึงเงานะคะ shadow นะคะ witchy shadow นะคะหรือเป็นเงาเงาของแม่มดหรือความรู้นะคะหรือสิ่งที่เรียนรู้นะคะจากหนังสือจากตำรานะคะจากเวทมนต์คาถาหรือบางสิ่งบางอย่างที่ส่งพลังออกมานะคะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในไพ่ Empress ใบนี้ยังหมายถึงความสำเร็จเหมือนเดิมประสบความสำเร็จนะคะเหมือนเดิมค่ะงดงามสวยงามนะคะทรงเสน่ห์นะก็มีแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในใบหน้านะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ